เสียงลูกหวีดมาเจ้าใหญ่ยกลูกนี้บอลฉลับอ้ำจีรวงศ์ไส้เกียร์ครับออกหลัง ยังได้เป็น corner kick ยกมาจังหวะนี้ครับนโคก ยังเก็บได้ บอลยังอยู่ที่ทางด้านแดนกลางครับ ปล่อยมาที่นั่นนะจี๊ด นะจี๊ดให้ทางด้านเจ้าใหญ่ครับแล้วเจออ้ำจีรพงศ์ไส้เกียร์ตัดบอลได้ครับตายประธาน น้อยดีให้กลางครับเพชรนกรแล้วบอลมันยาวครับลูกนี้ จะต้น ไว้ไงต้นฝากลูกนี้นะโค้งไม่ดีครับ รีบเร่งจังหวะไปนิดนึงครับนั่นจะต้น บอลออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่ม
ริมเส้นนะต้อมริมเส้นนะ ริมเส้นแล้วริมเส้นริมเส้นเลยอ่ะ
อย่างที่ด้านแบงค์สารดินครับ แบงค์สารดินให้จักรพงศ์พัฒนาพันธ์ แล้วสปีดต้นลูกนี้หายครับแล้วลูกนี้ เก็บบอลได้ครับนชิต ฝากขวาครับ ไหลเสร็จหมามแบงค์สารดินเก็บได้แบงค์ ขยับ อยู่ดีนั้นตายประธานน้อยดี แต่ประธานแพทย์นกรอ้ำจีรพงศ์สักเกียวครับ
แบงค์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 
อ้ำหนีเลี้ยงจี้เข้ามาก่อนครับแล้วเปิดออกซ้ายครับ แบงค์สาลาดินขยับเข้ากลางครับอ้ำ เปลี่ยนแกนออกมาขวาลูกนี้ไม่ดี บอลมันห่างตัวครับแพทย์นกรครับขยับไม่ทัน พื้นที่มันเหลือน้อยด้วย อย่างที่ทางด้านนชิตสมชายลาพิซี ฝากที่เจ้าใหญ่ครับเจ้าใหญ่แล้ว ย้อนคืน ออกเป็นขวาครับนี่ครับผ่านบอลสวยเลย ขยับไปที่ทางด้านเส้นขวาครับไปครับวันนี้กระชากและแทง เข้าในมานโคกสมมติคำคล้ายนโคกแต่หันหน้าประตูครับออกซ้ายครับเมื่อกี้แล้วแปะลูกนี้ก็ไม่ดีครับเจ้าหุย มันตรงตัวครับตรงตัวเจ้าหุย